สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำ ป้ายนะครับ ป้ายชื่อนะครับ เป็นงานสีสะท้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สำหรับ วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ดูกันเลยครับ ครับก็สำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะใช้นะครับก็จะมี เป็นอะคริลิกนะครับอะคริลิกใสนะครับ ผมใช้เป็นขนาดสามมิลนะครับ ขนาดสามมิล นี่นะครับ ก็ตัดให้เข้ารูปนะครับ ทีนี้ก็จะทำการแปะด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เขียนไว้ ครับ ด้านหน้าหลังนะครับ ด้านหลัง ไปก็จะเป็น สติกเกอร์นะครับ รูปทรงที่เราจะใช้เป็นตัวหนังสือหรือว่าเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ผมสั่งตัดมานะครับ สั่งร้านสกรีนมานะครับ เดี๋ยวจะมาลอกให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นสีนะครับ สีสเปรย์ทั่วไปนะครับ เป็นสีสว่างนะครับ หรือ เขาเรียกสีสะท้อนแสงนะครับ นี่นะครับ ผมเลือกใช้เป็นสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีแดง สี ฟ้า สีเขียวอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเตรียมไว้นะครับ ก่อนก็มีแค่นี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีสติกเกอร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้วิธี แกะก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ แล้วก็ ถนัดนะครับ ผมใช้เป็นสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับ ต่อไปก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ลอกสติกเกอร์นะครับ ที่แปะกับอะคริลิกนะครับ ออกนะครับ นี่ ลอกออกเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้ายังไม่ต้องลอกนะครับ ก็ยังคงไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆลอกด้านหลังออกก่อนนะครับ ลอกเลยครับ ครับ เมื่อลอกสติกเกอร์ออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ แปะ สติกเกอร์ที่เราจะ ใช้นะครับ เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวมาลองติดกันครับ ครับ ตอนนี้ก็แปะสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะแปะเป็นสติกเกอร์นะครับ กับทางนะครับ เพราะว่า เราจะทำสีด้านหลังนะครับ แต่ว่าเราจะ ให้มันสะท้อนมาด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือก็ต้องทำเป็นแบบกลับทางนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับ ต่อไปก็พ่นด้วยสีดำเงาครับ ใช้สีดำเงาพ่นก่อนนะครับ พ่นให้ทั่วเลยครับ พ่นบางๆไปก่อนนะครับ พ่นประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็สีแห้งแล้วนะครับ เมื่อสีแห้งแล้วนะครับเราก็ทำการลอกสติกเกอร์นะครับที่เราแปะไว้ออกนะครับ นี่นะครับ สีดำแห้งแล้วครับก็ลอกสติกเกอร์ออกได้เลย ครับเมื่อเราลอกสติกเกอร์ออกแล้วนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับเป็นช่องว่างใสๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ มองจาก ด้านหน้านะครับมันก็จะเป็นช่องว่างใสๆแบบนี้นะครับให้เราเห็นนะครับ นี่ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็เพื่อนๆพ่นทับนะครับด้วยสี จริงนะครับ นี่ผมจะใช้สีเหลือง สว่างนะครับเหลืองสว่างหรือเหลือง เรียกเหลืองอะไร เหลืองสะท้อนแสงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ทำการพ่นได้เลยครับพ่นทับไปเลยนะครับ พ่นบางๆก่อนนะครับรอบแรกครับ ครับเดี๋ยวก็มาพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้สีก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่มความโดดเด่นนะครับ เก็บงานนะครับ ตรงมุมตรงขอบนะครับจะได้เนียนๆนะครับ ครับตอนนี้ก็สีเริ่มหมาดๆแล้วนะครับ จริงๆก็ต้องให้แห้งสนิทนะครับถึงจะสวยงามนะครับแต่ว่าตอนนี้งานรีบนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆลอก อ่า สติกเกอร์ด้านหน้านะครับออกนะครับ แล้วก็มาประกอบกับซาวนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับลอกออกนะครับแล้วก็มาประกอบกับซาวที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับก็ลอกสติกเกอร์ด้านหน้าออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตามเป้านะครับ แต่ว่าสียังไม่แห้งนะครับ ตอนนี้ยังหมาดๆอยู่นะครับ ก็ต้องให้สีแห้งก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรีบนะครับ ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ส่วนอันนี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทำการประกอบครับ ครับ ก็ด้านหลังก็ทำการติดกาวนะครับ ติดกาวเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ งานที่จะโชว์นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ออกมารูปแบบนี้นะครับ เป็นงานป้ายชื่อสีสะท้อนนะครับ ก็ชอบไม่ชอบก็ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานสีสะท้อนนะครับ ก็จบไปนะครับ เดี๋ยวไปประกอบเข้าตู้ครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับป้ายงานสีสะท้อนนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดไฟดูนะครับ ว่ามันจะโดดเด่นแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ มีปัญหานะครับ สอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ